สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำการ implement ตัว Topological Sort ด้วย ตัว คอนเซปต์ของ Breadth First Search นะครับผมซึ่งคอนเซปต์ของตัว Topological Sort เนี่ยก็คือว่าได้อธิบายไปแล้วในวิดีโอที่แล้วนะครับผมก็ เราก็จะใช้ตัวอย่างจากตัววิดีโอที่แล้วนี่แหละนะครับผมมาใช้ในการสร้างตัว Topological Sort ตัวนี้นะครับผมซึ่ง ก็ ไหนวะเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมหารูปก่อนเนาะ ตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นอันเดียวกันเลยเนาะเป็นตัวที่ผมอธิบายนะครับผมว่าอ่ะอันนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคอร์ส prerequisite ของตัว Computer Science นะครับผมหรือว่า Computer Engineer แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นตัวนี้ก็คือผม base จากตัว Computer Engineer นะครับ ก็ เรียกว่าเป็นการ จะว่ายังไงดี เป็นการออกแบบคอร์สที่ว่า เอ้ย เวลาที่เราลงคอร์สเนี่ยมันจะมี prerequisite นะครับผม เราต้องจบตอนนั้นก่อนเราถึงจะลงได้นั่นเองนะครับผมก็ได้อธิบายไปแล้วในวิดีโอที่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ก็จะเป็นการimplement ตัว logic นะครับผม โดยผมจะใช้เป็นตัว topological sort ที่เป็น breadth first search ซึ่งเป็นตัวที่ผมเข้าใจง่ายมากกว่าตัว depth first search เนาะ ผมก็เลยอยากจะ เอาไอ้ตัวเนี้ยให้แชร์ให้ทุกคนรู้แล้วกันนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มาก็เดี๋ยวผมไปที่โค้ดไหนเจผมอยู่ไหนวะ นี่นะครับผมก็ทำไว้แล้วนะครับ โดยที่ว่าไอ้ตัวนี้คือเป็นคอร์สที่ผมเรียงจากเมื่อกี้แหละ นะครับผมเป็นตัวที่ผมเอามาจากตัวนี้ เนาะก็ไปเดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับผมว่าเอ้ยเราจะเรียงลำดับการลงทะเบียนยังไงนะครับ ก็ตัวนี้เป็น reference ใช่ไหมครับผม สิ่งที่เราจะเป็น topological sort เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องสร้างกราฟ mapping กันก่อนนะครับ สร้างตัว กราฟ ไม่ใช่ต้องเรียกว่าสร้าง adjacency นะครับ adjacency list บวกกับ in degree graph นะครับผม in degree เนี่ย in degree แปลว่า มันไม่มีกราฟเข้ามานะครับผม ก็คือ in degree ก็คือเป็นลูกศรเข้านั่นเองนะครับ ก็ไปเดี๋ยวเรามา ลองสร้าง adjacency list กันนะครับผม adjacency list เนี่ยก็คือว่าเราจะทำการให้ ไหนจะว่ายังไงดีนะครับผมก็คือว่าตัวที่ require ตัว prerequisite เนาะ ก็คือว่าเราอยากจะให้ไอตัวที่ p เราจะต้อง มี prerequisite เข้าไปนะครับผมก็คือจะเป็น course แล้วก็ไอเจ้าตัว นี้นะครับผม course ปัจจุบันนะครับผมก็คือ next possible course นะครับผมก็คือตัวที่เป็น prerequisite นั่นแหละ prerequisite นะครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ in degree Storing ไอตัวที่อะไรนะ storing on data which no in degree นะครับ เอาละไหนเรามาลองดูซิว่าตัว Data ของเราเป็น CS course แบบนี้เนาะก็จะมีตัว Web Application มี Prerequisite นะครับผมถ้าเกิดว่าผม run to ตัว reference map เนี่ย เราก็จะมีตัวที่เป็นคอร์สแล้วก็ในแต่ละคอร์สเนี่ยจะมีตัว in degree ตัวนี้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้น ตัว in degree ก็คือตัวนี้จะเป็น 4 กับ 1 4 กับ 1 แล้วก็ใส่ตัวเองเข้าไปเนาะโอเคครับผมก็เราก็จะมาทำการสร้างตัวกราฟกันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นตัว map ซึ่งตัวนี้เป็นเราจะเก็บเป็น ID เนาะผมจะเก็บเป็น ID นะครับผมเป็น integer แล้วก็ตามด้วย list of integer new hash map อ่ะโอเค คราวนี้ผมก็จะให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมตัว cs course นะ วนเข้ามานะครับผมก็จะเป็น var course อ่ะก็จะเป็นมาจาก cs course เนาะก็หลังจากนั้นเนี่ยในแต่ละตัวเนี่ยครับผมก็จะมี course ID มี course name นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ากราฟตัวนี้เนาะกราฟตัวนี้ไม่เคยมี data นะครับผมถ้าไม่เคยมี data ให้ทำการ put if absent course dot course id นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะใช้เป็นตัว new array list โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือว่าเราจะ assign ไอตัวที่เราจะไอ้นี่นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเป็นคอร์สที่ไม่มี prerequisite เราก็จะใช้เป็นตัว course ID ตัวนี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่ไอคอร์สตัวนี้เนี่ยมี prerequisite นะครับผมก็จะกลายเป็น course dot prerequisite is empty เป็น false นะครับผม แปลว่ามันไม่ empty เพราะฉะนั้น ตัวที่เราจะทำก็คือว่าเราจะปรับให้ไอตัวนี้ของเรานะครับผมมีไอตัวเนี่ยตัวลูกน้องของตัวลูกของมันเนี่ยตัว prerequisite course ของมันนะครับผมให้ใส่ค่าไอตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเป็น for var p อ่ะผมใช้เป็นตัว p ถ้าเฉยๆแล้วกันนะครับผม course prerequisite นะก็จะกลายเป็นกราฟ get อ่ะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะให้ get ตัวที่เป็นตัวถัดไปของเราก็คือตัว p นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น add course id ก็คือเป็นคอร์สถัดไปนะครับผม p เป็นตัว prerequisite course นะ prerequisite course แล้วก็ตัวนี้นะครับผม in degree ก็ต้องสร้างขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็จะสร้าง in degree ขึ้นมาอีกหนึ่งอัน ก็ตัวนี้เป็น map integer แล้วก็ integer นะครับผมโดยที่ว่าตัวนี้จะเป็น in degree โอเค แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัว put if absent ด้วยนะครับ ก็จะเป็น in degree put if absent course id นะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น อ๋อ โอเค เราใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับ ผมใช้เป็น put if absent ได้ เอ้ย ใช้เป็น get or default นะครับ อ่ะ โอเค เราก็จะได้ อ่ะ ตัวนี้มาแล้วนะครับผมเป็นตัว data ที่เราจะใช้งานกันนะครับ ก็มี in degree มี course เรียบร้อยแล้วนะครับผมขอหุบตัวนี้เอาไว้นะครับผม แล้วก็ start step ถัดไปนะครับ step ถัดไปเนี่ย ก็พอเราจะใช้เป็นตัว breadth first search เนาะ breadth first search ที่เราต้องการก็คือ q นะครับ โอเค q อ่ะ คราวนี้ตำแหน่ง q ที่เราต้องการก็คือ เราอยากจะให้ไอ้ตัวนี้นะครับผมเล็งจากตัวของ in degree เป็นหลักนะครับผม ถ้า in degree ก็คือว่ามันไม่มีตัวอะไรย้อนเข้ามาเนาะ ให้เราเอาใส่เข้าไปใน queue นะครับ queue integer อันนี้ก็จะเป็น queue นะครับผม new linked list แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ in degree ผมจะใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมเป็น in degree แล้วก็เป็น value เนาะ จะเป็น เอ้ย entry set นะ entry set แล้วก็ stream นะครับผม filter เอาแค่เฉพาะตัวที่ entry e dot value นะครับผมมีค่าเท่ากับเท่ากับ 0 เท่านั้นนะครับผมหลังจากนั้นผมก็จะใช้เป็นตัว for each แล้วก็ offer เข้าไปใน queue นะครับผมก็คือว่าอ่ะผมจะ select only in degree 0 นะครับผมก็คือว่าไม่มี prerequisite นั่นเองเนาะคราวนี้พอเราได้มาแล้วอย่างนี้นะครับผมก็จะสร้างเป็นตัว traverse result นะครับ reverse integer ตรงนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็จะกลายเป็นตัว traverse result New array list <coughs> อ่ะเราจะได้อย่างนี้มาแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็จะให้ จะว่ายังไงดีนะครับผมทำให้ queue ตัวเนี้ย เช็คว่าคิวไม่ว่างให้เราแบบเอาค่า course ออกมานะครับ ก็ เราก็จะได้ course ID ที่เราจะเรียนก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบว่า เลือกเรียนแบบว่าไม่ให้เรียนก่อนเนาะก็คือว่าเราจะเป็นการ เรียนตามหลักสูตรนะตาม prerequisite ดังนี้นะครับผมก็คือว่าเราจะแบบกระโดดไปเรียนอย่างอื่นก่อนไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ผ่านวิชาก่อนหน้า อย่างเช่น ตัว Cloud Computing เนี่ยเราก็ต้องเรียน Software Engineer ก่อน และก่อนที่จะเรียน Software Engineer เราก็ต้องมาเรียน Data Structure เรียน Data Structure and Algorithm ก่อนนะครับ อ่ะเราก็จะได้หน้าตามันอย่างนี้นะครับผมเราเอา course ID ออกมา พอเราออกมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการใช้เป็นตัว Traverse Result Add เพราะว่าอ่ะเราเลือกที่จะ visit ไปแล้วนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการ เลือกที่จะดูตัว next course ของเรานะครับ for อ่ะ next course ของเราก็คือ next course ที่เราสามารถไปได้นะครับผม next course graph get course ID ก็คือ course ID ปัจจุบันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นlist เปล่าก็แสดงว่าตัวนี้ loop นี้ไม่เกิดอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีนะครับผมถ้ามันมีเนี่ยให้เราทำการ อัปเดตตัว in degree ตัวนี้นะครับไหนวะ อ๋อผมพุบเอาไว้นะครับ ตัวนี้ อ่ะโอเค เราก็จะไปที่ตัว in degree นะครับ in degree แล้วก็ put next course get or default ไม่ต้อง get or default ก็ได้นะครับผมรอบนี้ใช้ get ธรรมดา แล้วก็เอาตัวนี้ออก นี่ ตัวนี้นะครับผมก็คือว่าเราจะเป็นการอัปเดตตัว in degree ของเรานะครับผมแล้วเมื่อใดก็ตามที่ in degree ของเราเนี่ยก็คือว่าเราเรียนตัว prerequisite เรียบร้อยแล้วนะครับผมผมก็จะใช้ตัว next course เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ อ่ะเราก็จะได้เป็นดังนี้ออกมานะครับผมก็จะทำไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัว queue เนี่ยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะคิวมันหมดนะครับผมแล้วก็สุดท้าย นะ ก็ตัวนี้ คิดว่าต้องมีนะครับผมก็คือว่าผมมักจะ เช็คว่าไอ้มันมี in degree เหลืออยู่ไหมนะครับผมเป็นการเช็คว่าเอ้ยมันไม่ได้มีตัวอะไรหล่นค้างนะครับผมก็จะเป็นการที่เช็ค in degree นะครับ if any in degree more than zero นะครับ คราวนี้ก่อนหน้าที่เราจะทำอันนี้กันนะครับ ผมขอ print in degree ออกมาดูก่อนเนาะจาก step ตรงนี้ทั้งหมด แล้วก็เดี๋ยวเราจะ print ตัว topological sort ตัวนี้ออกมาดูนะครับ โอเค ไหนดูซิ ผมปริ้นทุกอันปะเนี่ย In degree ผมว่า in degree ตัวนี้ผมผิดใช่ไหม ผมขอดูตรงนี้ก่อนนะ Graph put if absent ถ้าเกิดว่า course prerequisite ไม่ empty อ่ะ เราก็ไปเอา prerequisite ออกมาวน loop แล้วหลังจากนั้นก็เราก็ให้ไอตัว prerequisite course ของเรา prerequisite course ของเรา in degree get course id default 0 prerequisite is empty ถ้าไม่ empty เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมใส่ถูกปะก็ list of แล้วก็ไม่ empty นี่ บวกแป๊บนึงนะ ผมขอจูนก่อน จูนนิดนึง ไหนผมขอเอา in degree มาไว้ตรงนี้ มันจะไม่ลดเลยเหรอ เอ๊ะ แปลกๆแล้วสองมันควรจะมีตัวหนึ่งเป็น0นะครับ ถ้าเกิดว่า prerequisite อ๋อ เออ โอเค ผมผิดเองนะครับ ผมแทนที่จะใช้เป็นไอตัวนี้เนาะ ผมขอแก้ให้เอาไอตัว in degree มาไว้ตรงนี้แทนแล้วกันนะครับ in degree put if absent course id ตัวนี้เป็น0นะ แล้วก็ course id 0โอเค ตัวนี้จะเป็น prerequisite course at course id แล้วก็หลังจากนั้น in degree get ไหนลองดูซิโอเคนะครับ ผมก็ได้มาแล้วนะครับเปลี่ยน logic ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ผมก็คือว่าขยับเอา in degree ขึ้นไปด้านบนเนาะโอเค โทษทีครับ ผมขออภัย คราวนี้เราลงมาดูที่ตัว in degree ด้านล่าง ทุกอย่างมันต้องเป็น0นะตอนนี้โอเค ก็แสดงว่าตัวนี้นะครับผมเราทำมาถูกนะ ก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบเรา traverse ไม่ครบเนาะเราก็แบบสามารถที่จะเช็คตรงนี้ได้นะครับ if แล้วก็ใช้เป็นตัว in degree นะครับ แล้วก็ใช้ทำการ in degree value นะครับผม in degree value แล้วก็ stream any match e ตัวนี้นะครับผมไม่เท่ากับ0เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเป็นมากกว่า 0เนาะก็ให้ทำการthrow new runtime ไม่ใช่ดิ illegal argument exception นะครับ Some course are not ไม่ใช่นะครับผม some course are not valid ตัวนี้นะครับผมเราก็จะได้ อันนี้คือเป็น traverse result ที่เราสามารถที่จะไป traverse มาได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาปริ้นกันก่อนว่าเราต้องเรียนอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัว for int i เท่ากับ0เอ้ยไม่ใช่ i เท่ากับ1 i น้อยกว่า traverse result size นะครับ ก็จะเป็นการปริ้นนะครับผมว่า course traverse result get ของเราเนี่ยนะจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับปะเดี๋ยวเรามาไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมต้องเป็น-1ต้องเป็น-1นะอันนี้เป็น id ไม่ใช่เออเดี๋ยวนะเป็น id ไม่ได้ ต้องเป็น order อ๋อโอเค เราเป็นอย่างนี้แทนแล้วกันนะครับ เราจะใช้เป็นตัวtraverse result traverse result แหละ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น id traverse result หลังจากนั้นเราก็จะทำการ print นะครับผม study ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะ print ไอตัวที่เป็น reference map ที่ผมทำไว้ตั้งแต่ต้นเนาะ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะ print ออกมา นี่ตัวนี้นะครับผม สิ่งที่เราเรียนก็คือ เราก็จะเริ่มเรียนที่ตัว Introduction Computer Science Stat นะครับผม เราจะเห็นว่าช่วงแรกเนี่ย เราจะเรียนตัวที่ไม่มีตัว prerequisite เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเรียนตัวที่มี prerequisite แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ graduate ได้เป็นตัวคอร์สสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็อ่ะน่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ implement ตัว topological sort ที่เป็นจะว่ายังไงดี breadth first search นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเข้าใจง่ายสำหรับทุกคนนะ ก็ขออภัยด้วยใน part ของตัว in degree ตัวนี้นะครับผมที่ผมใส่พลาดนิดนึงนะครับทำให้ตัว result ตัวนี้ คือโชคดีที่ผมปริ้นออกมาดูด้วยเนาะมันก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันมีlogic ผิดก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว topological sort เนาะ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ